ขออำนวยพร ท่านศรัทธาสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ในโอกาส อันเป็นสุภวรดิถีขึ้นปีใหม่ ปีมะแม 2558 ขออำนวยพรให้ ชาวประชาชนชาวไทย ทุกหมู่เหล่า รวมทั้ง คณะรัฐบาลไทยที่บริหาร ประเทศชาติบ้านเมือง และองค์กรต่างๆให้เป็นผู้ ปราศจาก ทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บ ให้เจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ มาตแม้นว่าจะปรารถนา เอามนุษย์สมบัติก็ดี สวรรค์สมบัติก็ดี นิพพานสมบัติก็ดี ก็ขอให้ความประสงค์ จำนงหมายนั้น จงสำฤทธิ์ผล ดังมโนมาตปรารถนาจงทุกประการ และขออำนวยพรเป็นโชค ปีมะแม่ ในปีใหม่นี้ว่า โชคดีปีกับสง่ามงคล ดีเด่นขาวเลิศล้นดังแก้ว ปีแห่ง อธิกมาศยนต์เรืองรุ่ง มะแม่เคราะห์คลาดแคล้ว กราบไหว้ท่าเจ้าเจดีย์ ขออำนวยพร